นกเงือกเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก จะเป็นสัตว์ที่มีคู่เดียวไปตลอดชีวิต ถึงแม้ว่าใดตัวหนึ่งตายไปเนี่ย ตัวที่เหลือก็จะอยู่ตัวเดียวไปตลอดชีวิตเลย ตลอดชีวิตที่มีความรักได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ มันคงเป็นความรักที่มีค่ามากๆแน่เลย เป็นกฎธรรมชาติที่กินใจมากๆเลยครับผม ครับพอจบภารกิจแล้วก็ตัดสินใจที่ไปต่อกันที่หมู่บ้านอีต่องนะครับ เพราะว่าไปอีกแค่ 8 กิโลเองนะฮะ เราก็มาถึงที่หมู่บ้านอีต่องกันแล้วนะครับนี่ จุดไฮไลท์ของเขาคือการเขียนป้ายนะครับ เป็นที่ระลึกว่าเรามาถึงแล้ว จะเขียนกับคู่รักแสดงความรู้สึกอะไรก็ได้เลยนะครับผม เยอะมากวันหนึ่งนี่เกือบเป็นร้อยเลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์เลย และที่ผมชอบก็คือนี่เลยครับ เป็นจุดที่ผมชอบมากๆ คือโฮมสเตย์กับปลาคาร์ฟนะฮะ งดงามมากตรงนี้นะ อุ่นใจสบายกายมากกับหมอกจางๆ เข้ากับคอนเซปต์ช่องเรามากครับ ชอบอะไรจะพาไปดูนะฮะ โคตรดี โคตรชอบ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยข้าวไข่เจียว